เป็นคนขาใหญ่มาก ต้องเตะขาซะหน่อย มันได้เหงื่อนะทุกคน ช่วงที่ทำก็ต้องเขม่วท้องไปด้วยนะ เตะขาแรงๆจะเจ็บเด้อ ไม่หรอกทำเบาๆ อู้ลมแรงด้วยนี่ ฝนก็บริหารร่างกายนะคะ เหมือนสมัยเรียนเลย นะคะ ไม่ได้ มีท่าพิเศษอะไรมากมาย นะคะ เราก็ต้องวอร์มเครื่องก่อนนะคะก่อนที่ จะวิ่งนะคะ เสียงกระดูกลั่นปวดปาดปวดปาด ไป เดี๋ยวจะไปวิ่งสัก3 รอบ นะคะ เดี๋ยวจะมาทักทายกันอีกครั้งหนึ่ง ได้คุยได้เปิด เขาเรียกอะไร กลไกในการทำงานของสมองเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเจอกับก็ขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาทักทายยามเช้าอย่างน้อยๆฝนก็มีเพื่อนนะคะได้พูดได้คุยได้ส่งต่อรอยยิ้มได้ส่งต่อ ความเบิกบานความสดชื่นให้ทุกๆคนยามเช้านะคะจะได้ทำงานอย่างมีความสุขทั้งวันพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะพอตอนเช้าเรามารับบรรยากาศยามเช้ากับด้วยการกดแชร์นะคะกดแชร์แชร์เข้ากลุ่มเข้าอะไรก็ได้นะคะเผื่อมี FC หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบตื่นเช้ามาไม่รู้จะแบบ จะพูดจะคุยอะไรยังไงกับใครนะคะแวะมาพูดคุยกันกับตื่นเช้ามาจะได้เปิดสมองเปิดอารมณ์ที่สดใส สดชื่นนะคะคุณจะอารมณ์ดีทั้งวันเชื่อฝนนะคะลองทำดูนะคะไม่เชื่อจนกว่าจะได้ลองทำดูนะคะอันนี้ก็ มาแชร์เพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะฝนก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบ พบเจออุปสรรคมากมายนะคะ มีคนแนะนำนะคะในช่วงเช้าให้พูดให้คุยให้เปิดใจให้เบิกบานอะไรอย่างเงี้ยนะคะฝนก็ลองทำดูฝนเอามาลงมือทำแล้วเห็นผลลัพธ์และเกิดผลลัพธ์นะคะในการ ที่เปิดสมองยามเช้านะคะก็เอามาแชร์ FC ทุกคนทุกคนรู้ไหมเนี่ยตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกายอยากพูดอยากคุยกับ FC เพื่ออยากส่งต่อสิ่งดีๆที่ฝนได้รับ นะคะ ได้รับแล้วแบบ เห็นผลนะคะก็อยากจะมาส่งต่อ FC ทุกๆคน นะคะมาส่งต่อมาให้พลังมาให้กำลังใจฝนเคยเหนื่อยฝนเคยท้อฝนเคยมีหนี้ดอกร้อยละ10 150,000ฝนเคยมีหนี้บัตรเครดิต 1.5 ล้านบาท เจ้าหนี้ทวงหนี้ทุกวัน นะคะเขาไม่ผิดที่เขาทวงทุกวัน แต่เรานี่แหละจะต้องเร่งตัวเองและสปีดตัวเองในรูปแบบไหน จัดตาราง หรือเปิดความคิด บางทีเราคิดไปคิดมาเจ้าหนี้ก็ทวงก็ทวงมันไม่ได้เกิดอะไรแต่เราต้องทำบางอย่าง กับตัวเอง ไม่เหนื่อยไม่ท้อไม่โทษตัวเองไม่โทษฟ้าโทษ แผ่นดิน นะคะไม่โทษฟ้าไม่โทษเบื้องบน นะคะแต่จงชื่นชมและบอกตัวเองว่า ไปต่อ ในรูปแบบที่มีสติมากกว่าเดิม คิดใหม่ทำใหม่ ไม่มีคำว่าสาย แต่คำว่าพรุ่งนี้ไม่มีทุกวัน นะคะคำว่าพรุ่งนี้ไม่มีทุกวัน ฝนค่อนข้างจะคิดกลับ บางคนบอกพรุ่งนี้มีทุกวันบอกเลยพรุ่งนี้ไม่มีทุกวัน นะคะ จะคิดจะทำอะไรหัวใจสำคัญลงมือทำ ตรงนี้ต่างหากที่สำคัญที่สุด